ชมดอกไม้ดีกว่าค่ะทุกคน นี่ เชิญชมนะคะ ฮะแจ๋ว แจ๋ว แจ๋ว โอ้มาแล้วเหรอ น้องโตน้อง น้องไอดูสิแจ๋วอ่ะ แจ๋วมานี่มา มาทักทายพี่ไอหน่อย แจ๋ว แจ๋วมาทักทายพี่ไอหน่อย หนูชื่อแจ๋วนะ พี่ไอ ไปแล้ว พี่ไอ แจ๋วไปแล้ว หน้าตาน่ารัก ชื่อแจ๋วค่ะ ลายก็เท่ ลายเหมือน อ่า เดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะคะ เอามาให้ลูกชายไอซ์ปั้มหน่อย <laughs> โหดร้ายมากน้องไอซ์ ตกลงจะเอามะลิเอาแจ๋ว อ่ะ ดูแจ๋ว หน้าตาน่ารักจัง เอามาให้ลูกชายไอปั้มหน่อย <laughs> โอ้ยไว้ ไว้น้อง แจ๋วมันน่ารักมากเลยนะน้องไอ แต่ว่ามันไม่ชอบซุกี้ แจ๋ว ลูกชายไอซ์เป็นผู้ชายเอาหมด <laughs> น้องไอ น้องไอซ์ทำไมเป็นอย่างนี้ มีด่านสีขาวอะสวยน่ารักดีใช่ใช่ อ่ะนาค ตาเธอโชว์แล้ว อันนี้หมา หมาชื่อนาค นาคใจดีมากค่ะ หมดแล้วอ่ะทุกคน วันนี้ไม่มี โอ้ มีดอกชวนชม จะลงแล้วนะ เพราะว่า หมูก็ไปดูแล้ว ไก่ดูแล้ว กระต่ายดูแล้ว ตัวเมียค่ะ นาคเป็นตัวเมียค่ะ เป็นตัวเมีย นาคเป็นตัวเมีย ชวนชม ตะวันจะลงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าตะวันจะถ่าย อ่า จะถ่ายหมูให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ว่าหมูจะตัวใหญ่แค่ไหน แล้วก็จะเริ่มสนิทกับคนมากแค่ไหนนะคะ ทุกคน ตะวันจะลงแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูหมูกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลย ใช่ค่ะ สวยมาก อันนี้จะเป็นเชิญชมต่อนะคะ น้องไอซ์สวยมากๆเลยค่ะ นี้จะเป็น เอ่อ เชิญชมรากตะขาบนะคะ นี่กำลังออกดอกเลยค่ะน้องไอซ์ อันนี้จะสวยมากเลย เมื่อคืนนี้ไอซ์กับพี่โจ้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนทั้งคืนเลยค่ะ โอ้ยแว้นบ่อยละสิใช่ไหม แว้นบ่อย ขอบคุณนะคะน้องไอซ์ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนเลยนะคะ ทั้งสิบสี่ท่านทั้งสิบสี่ไลค์นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่ภาค ขอบคุณน้องไอซ์ ขอบคุณ